สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะค่ะ วันนี้จะพาทำห่อข้าวต้มมัดทำยังไงให้กล้วยสีแดงนะคะ ค่ะ ก็จะมีกล้วยน้ำว้าสุกแบบนี้เลยค่ะ เอาสุกแบบนี้เลยนะ ข้าวเหนียวเขี้ยวงูกลางปีค่ะกะทิ ถั่วดำ น้ำตาลมะพร้าวเกลือสารส้ม สารส้มเอาไว้ล้างข้าวเหนียวนะคะ ค่ะไปลงมือทำเลยค่ะ ก่อนที่เราจะแช่น้ำนะคะ ให้เราเอาสารส้มนี้นะ ขัดข้าวก่อนนะ นี่เราทำ เรียบร้อยแล้วนะ เราแช่เรียบร้อยแล้วนะ เราจะทำให้ดูนะคะ ให้เราเอาสารส้มขัดข้าวเบาๆแบบนี้นะคะ ขัดเบาๆแบบนี้ จากนั้นก็ล้างออกละขัดสักประมาณสัก1 นาทีนะคะ ขัดแบบนี้1-2 นาทีนะคะ ขัดแบบนี้ขัดเบาๆนะ เดี๋ยวข้าวจะหักนะคะ ค่ะ อันนี้เราขัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็แช่ครบ4 ชั่วโมงแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมา ล้างน้ำค่ะ ล้างสัก 2-3 น้ำนะคะ ล้างแบบนี้สัก 2-3 น้ำจนน้ำใสนะ จากนั้นเทใส่กระชอนนะคะ หลังจากที่เราล้างครบ3 น้ำแล้วนะ เทใส่กระชอนให้สะเด็ดน้ำค่ะ วางไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะค่ะส่วนถั่วดำให้เราล้างทำความสะอาดจนน้ำใสนะคะ แล้วให้เราแช่ พร้อมข้าวเหนียวเลยค่ะ4 ชั่วโมงนะคะค่ะจากนั้นนำไปต้มค่ะนี่เราแช่ครบ4 ชั่วโมงแล้วนะคะ จากนั้นนำไปต้มค่ะ ค่ะจากนั้นให้เรานำมาต้มนะคะ ให้เรานำมาต้ม40 นาทีค่ะ หรือจนกว่าถั่วดำจะสุกนะคะ ไม่เอาเละนะ เอาแค่สุกนะคะ เราต้มถั่วดำมา40 นาทีนะคะ เราก็จะดูความสุกของเขานะคะ เอาสุกประมาณนี้นะ ไม่ต้องเอาเละนะคะ เนี่ย สุกประมาณนี้ค่ะ ไม่ต้องเอาเละนะ ค่ะ จากนั้นให้เรานำกะทิมาตั้งนะคะ ใส่เกลือลงไปค่ะ เราจะตั้งจนกว่ากะทิจะเดือดนะคะ คนให้เกลือละลายค่ะ เราจะตั้งจนกว่ากะทิจะเดือดค่ะ หลังจากกะทิเดือดแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ข้าวลงไปค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะผัดข้าวจนกว่า กะทิจะแห้งนะคะ เราก็จะผัดแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ผัดเบามือนะคะ ผัดไปในทางเดียวกันนะ ข้าวจะได้ไม่หักนะคะ ผัดแบบนี้ค่ะ ค่ะผัดแบบนี้จนกว่ากะทิจะแห้งค่ะ เราจะยังไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ค่ะพอกะทิแห้งแล้วนะคะข้าวเราก็ขึ้นเงาแบบนี้แล้วนะจากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลค่ะ ค่ะต้องให้กะทิแห้งแบบนี้นะคะแล้วค่อยใส่น้ำตาลนะแล้วข้าวเราก็เม็ดข้าวเราก็ขึ้นเงาแบบนี้แล้วนะ ค่ะจากนั้นใส่น้ำตาลค่ะ ใครจะ ใส่น้ำตาลทรายก็ได้นะนี่เราใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะ จะได้อร่อยหอมยิ่งขึ้นค่ะ คนเบาๆนะคะเดี๋ยวข้าวหัก คนไปจนกว่าน้ำตาลจะละลายหมดนะคะ ค่ะพอน้ำตาลแห้งดีแล้วนะจากนั้นเราก็จะใส่ ถั่วดำลงไปเลยค่ะ ค่ะจากนั้นปิดแก๊สค่ะ ค่ะเตรียมไปห่อข้าวต้มค่ะ ค่ะเตรียมไปห่อข้าวต้มเลยค่ะจากนั้นให้เราเตรียมใบตองนะคะทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นนำไปลนไฟค่ะหรือใครสะดวก เอาไปผึ่งลมผึ่งแดดก็ได้นะคะให้ใบตองเขานิ่มเราจะได้ห่อได้ง่ายๆนะคะ เราก็จะได้ใบตองแบบนี้นะ เราจะใช้2ใบค่ะประกบกันแบบนี้นะเอาหน้านวลชนกันนะคะ แบบนี้นะเราก็จะเตรียมไว้ค่ะ ค่ะจากนั้นก็จะมาห่อกันเลยค่ะ ใบเล็กใบใหญ่ประกบกันนะคะ วางเฉียงแบบนี้ค่ะ หรือใครถนัดแบบไหนก็ห่อแบบที่ตัวเองถนัดนะคะ ค่ะจากนั้นวางข้าวลงไปค่ะ เราจะใส่กล้วยทั้งลูกเลยนะคะ กล้วยก็ดูที่แบบสุกงอมแบบนี้นะคะสุก ไม่ถึงกับงอมมากนะคะสุกแบบนี้นะ วางกล้วยลงไปค่ะ ข้าวโปะค่ะ พับขึ้นค่ะ พับแบบนี้นะคะพับลง นี่ค่ะ พับลงแบบนี้ ก็จะได้แบบนี้ จับจีบค่ะ พับลงค่ะ จับจีบค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ ค่ะ หลังจากเราได้แบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นให้เรานำมามัดค่ะ ให้ประกบกันแบบนี้ ตอกนี้เรานำไปแช่น้ำ 20 นาทีนะคะ จากนั้นนำมามัดค่ะ มัด2อันค่ะ 2ข้างเลย สอดไปตรงนี้ค่ะ ใช้กรรไกรตัดส่วนเกินออกค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ข้าวต้มมัด แบบนี้ค่ะ ค่ะ จากนั้นนำเรียงใส่ซึ้งค่ะ เพื่อที่จะนำไปนึ่งนะคะ ค่ะ นำไปนึ่งค่ะ ค่ะ ให้น้ำเดือดนะคะ จากนั้นนำลงนึ่งค่ะ เราจะนึ่งไฟกลาง ค่อนไปอ่อนเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าไม่ต้องอ่อนมากนะ เราจะนึ่ง2 ชั่วโมงครึ่งค่ะ ใช้ไฟกลางในการนึ่งนะคะ ค่ะ ครบ2 ชั่วโมงครึ่งแล้วนะคะ เราก็จะพอแค่นี้ค่ะ วางพักไว้ให้เย็นค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาแกะดูเนื้อในกันค่ะ เขายังไม่เย็นนะคะ ยังร้อนอยู่เลย นี่ค่ะ เราก็เห็นสีกล้วยแล้วค่ะ สีกล้วยเราก็จะแดงฉ่ำแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหม ตอนนี้เขายังไม่เย็นนะคะ ยังร้อนอยู่เลย ค่ะ เราจะมาดูข้างในกันค่ะ นี่ค่ะ สีกล้วยแดงมาก แดงฉ่ำมาก เห็นไหมคะ ตอนนี้ยังชิมไม่ได้นะคะ เพราะยังร้อนมาก ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ค่ะ ข้าวต้มมัดกล้วยแดงเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ แดงฉ่ำๆเลยค่ะ ค่ะทำตามได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ค่ะทำกินทำขายได้นะ ค่ะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ